ข่าวสลดนะครับที่เกิดขึ้นต้องบอกว่าคนที่มีจิตอาสาเข้าไปช่วยดับไฟแต่ว่าสุดท้ายตัวเองกลับถูกไฟคลอกตาย
ครับเพราะว่าไฟไหม้ค่อนข้างเยอะนะครับพอไปช่วยดับไฟเนี่ยสำลักควันนะครับแล้วก็ถูกไฟคลอกจนเสียชีวิตนะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชัยภูมินะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่เจ้าที่เองนะครับไปพบศพผู้เสียชีวิตนะครับชื่อว่าคุณประยงเท้านอกอายุหกสิบแปดปีแล้วก็เป็นชาวบ้านนะครับอยู่ที่บ้านหนองแวงคือจากการตรวจสอบนะครับคือตอนนั้นเนี่ยมันเกิดไฟไหม้ป่านะครับก่อนที่จะลามมาที่ทุ่งนาของชาวบ้านกว่าสามไร่ด้วยกันชาวบ้านเองเขาก็ออกไปช่วยกันดับไฟนะครับจนสามารถคุมไฟเอาไว้ได้ก็ไปพบศพคุณประยงนะครับจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยทางคุณหมอบอกว่าน่าจะสำลักควันไฟนะครับก่อนที่จะหมดสติแล้วก็ถูกไฟไหม้จนเสียชีวิตนะครับคือทางผู้ใหญ่บ้านบอกว่าคุณประยงนี่ถือว่าเป็นคนดีมากๆเป็นจิตอาสาประจำหมู่บ้านนะครับใครมีเรื่องทุกข์ร้อนใจเนี่ยคุณประยงที่ผ่านมาจะเข้าไปช่วยเหลือเสมอเลยฮะ
อืม ครับ อืมต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณประยงด้วยนะครับก็สูงวัยแล้วนะหกสิบแปดปีด้วยกันนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นจิตอาสาที่ทำเพื่อชุมชนแล้วก็เพื่อนบ้านด้วย